เอาไปทางบนละอ่ะ อู้ทางไหนกันเนี่ยทางไหนก็มีพี่น้อง
<laughs> เอาเป็นได้น้องอีเอียง มาเนี่ยแกะ กินหมะม่วง
อืมขอบคุณ
มันมองก็ชอบบอกอันนี้
อืม อืมเรียนบางครั้งเลยอ่ะ
อันหยาบเลยดิ
กินก็กินแท้ๆนี่
อย่างเอียง
แม่ก็เฮ็ดเพียงกินหมาเพียงแค่นี้
จังหวะ แต่ลิ้นปิ่น
จะลิงปิ่น
ซีมดูพี่มาซีมทางพี่ พี่มาซีมทางพี่
บอกกันกันอย่ามันบ่แช่
มาซีมทางพี่
กันบ่กิน
บ่ยอมมา
กันบ่กินกันบ่อยากมันบ่แช่
ให้ซีม ซีม
เอออะไรอ่ะ
ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้องเอ่อยาย ยายคนไก่เฮือนไก่นะมันก็จะเอามาแต่พักให้
ยังบุกคงเห็นเนาะ
อืม เฮ้ย เฮ้ยฮะ ตะลินปิ่นหมางเดียวบอกกะจับเลย
อืม
เอออิงอิง <laughs> เสียงอิงอิงหายแล้วพี่น้อง
อืม อ่า
เปิดโก้มตัง
สุดจัง หา
เจ็บก็เจ็บหนูแลนขึ้นคุณก็ของม่วงคุณ
มีแล้วมีแล้วแบบบ่ เอาเบิ่ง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 ให้ อืม เอาเบิ่งหาเบิ่ง
เรียกคนจับเบิงเลย
เบิ่งเบี้ยเบิ่งสิป้าให้นี่ เฟี้ยง อันนี้บ่เฟี้ยงเท่าแล้ว เอาประเภทจะประเภทละได้มาเสร็จป่ะ หายแล้วพี่น้องเช้าอิงอ่ะ
เออพวกกี้ก็คืนแสดงความคิดเห็น
เออมัน เดี๋ยว
เดี๋ยว
สวัสดีจ้า ทางไหนละทางไหน
ได้ยินอยู่พี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง กินม่วง
หมักม่วง แซ่บๆพี่น้อง
มาเสือขาวก่อน
ม่วงด้วยจ้า
จับดีๆจับดีๆ
<laughs> ไอ้ว่าม่วงนี่
มามาพี่น้อง
น้องอิงน้องเพิ่นนะพี่น้อง
มันโคมตังตังที่ลมทำไปเป็นหาย
บ่แต่เฮาบ่ถ่วงเขาบ่ให้ดะ
อืม
ยามแดงพี่น้องอุ้ย
อันนี้อ่ะ
อืม เพิ่มบึ้ง
มันบกะมันสูงแห้ง
อืมเดี๋ยว
ล่าสุดไลฟ์สดทางนี้เด้อพี่น้อง
ฮะขึ้นนั่นบ่ ปลาน้ำน่าจะปอกไป
เริ่มสิอิ่มแล้วเด้อกินมาเบิดหลายหน่วยแล้ว
พี่น้องเห็นสัตว์อยู่บ่ รอสลิงปิงลองเนาะถ้าเหลือลองนะ ยิงหายก่อนเมื่อกี้
อีอิงหาย <laughs> อืม ฮะกินมะม่วง แม่ถ้าเติร์นพี่น้องมาจะบาท
นั่นแม่มอะ
อ๋อมากินมะม่วง
ก็ผสมเลยแหละบางหน่อยมันเลย
แม่พี่เติร์น
แพ้แพ้เปรี้ยวปะ
ชีเริ่มชีอยู่เลยกัดดูเป็นหน่วยเอาแบบดังๆให้เบิ่งดู
อะไรวะ
แหล่เบิดหลายหน่วยละ
อืม
สัญญาณบ่ดีพี่น้องสัญญาณดีอยู่บ่คอมเมนต์นี้เด้อพี่น้องยังถ้าละมา
พี่น้องเป็นหมา
เมื่อไอ้พวง
โดย โดย
ขอบใจ
เออขอบใจ
เอามามาเดี๋ยวไลฟ์สดใน YouTube
ชอบหน่อย
มา
อืม
มาพี่มาพี่น้องนี่นะ
เออเออ
มาพี่เติ้ลมาทางพี่ตะลินปิงมาพี่มากินอ่ะ เอฟ ซี ค่ะ
มองหน่อยนะ กันบ่เข้ากล่องด้วยกันนะ
อ่าอ่าสบายดี เอฟ ซี จ้ะดู
จะไป เอฟ ซี
สบายดี เอฟ ซี
สบายดี เอฟ ซี
นี่นะพอเด้อพอไกลซอ
ผู้ร้ายแล้วเพชรนะ
เด้อแม่เด้อ
อันนี้น้องสาวแม่บอกแม่บอกเขาเกาะแม่นะน้องสาวเด้อพี่น้อง อันนี้น้องอิงอิงคนตำรวมเลยนะคะ
อิงอ่ะ
ไลฟ์สดเด้อทางนั้นเอากินให้ เอฟ ซี เบิ่งดูอ่ะ เอฟ ซี จ้ะนะเออ เอฟ ซี มากินน้ำดู
เอฟ ซีมากินได้
อืมอ่ะ
มาเลยจ้ะ
มะม่วงยั่วๆจ้าวะดู
มองหน่อย
เดือดจ้า
เพชรวะเนี่ยจับได้ร้านเพชรหนึ่งสองสามอ้าวเขียว
เพี้ย
ข้างวะพี่น้องมาจากบาทวะ
มียัง
เมื่อบาทตะลินปิงก็จะเออ
มันมียานะ
มาปะเบิ้ลกินสมยำแรง
ตัวนี้ยังสมอยู่
มา
เยอะ
อ่ะคุณเพชรแล้ววันนี้อ่ะไปแล้ววันนี้นะ
จับไม้มาเพี้ยนี่นะ
ตะลินปิง
ตัวนี้ยังกากนะ
สมเหมาประมาณเท่าไหร่อ่ะเลือกกันไหม
ฮะ
เอาไหมป้า
มาคำภาษากินเลยแนมเบิ้งนะ
มีแต่คน
นี่
มีแต่เพชรเหลือแล้ว
เอ็มแต่ผมแม่แม่มาเลยนะ
มาครับ
ส้ม
ผมเรื่องผสมมันธรรมดาผมแบบนั้น
บ่เคยกินละ
บ่ได้ผ่า
ไม่สมฮะทำหมังหน่อย
สมบ่ผ่านเนาะ
เฮ้ยยุ่งหนักเลย
เฮ้ยกินเฮ้ย
ชอบหรือปะยาน
สัญญาณบ่ดีวะ
เบิ้งแม่อ่ะจะปากคนยำพี่นะปากคนน่ะข้าวมันหักไป